ไทยลดวีซ่าคนกัมพูชาเหลือ เจ็ด วันค่ะ กต.ชี้สถานการณ์ไทยกัมพูชามีสัญญาณดี แต่ยังเปราะบางเผย ศอปชด จ่อชงสมช.เคาะตัดไฟอินเทอร์เน็ตสินค้าและยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่บ่อนกัมพูชาค่ะ วันนี้ค่ะ เก้า มิถุนายนนะคะ เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีที่กระทรวงการต่างประเทศ ทางด้านของนายนิกรเดชนะคะ อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงถึงสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับพื้นที่ชายแดนระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาว่าฝ่ายไทยค่ะได้รับรายงานนะคะเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ค่ะว่ากองกำลังของฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชานะคะได้ออกสำรวจแนวพื้นที่และแนวคูเลตร่วมกันค่ะรวมถึงได้กลบฝังพื้นที่นะคะตามข้อตกลงร่วมกันพร้อมกับให้มีการปรับกำลังของทั้งสองฝ่ายค่ะให้ไปอยู่ในแนวพื้นที่ที่ตกลงกันไว้ในช่วงสถานการณ์ปกติเมื่อปี หกเจ็ด ค่ะซึ่งทางฝ่ายไทยนะคะเห็นว่าพัฒนาการทางบวกล่าสุดนี้ส่งสัญญาณที่ดีและสะท้อนถึงความจริงใจของฝ่ายกัมพูชาในการลดความตึงเครียดของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอีกทั้งเป็นผลจากการเจรจาในทุกระดับของทั้งสองฝ่ายซึ่งตนหวังว่าจะนำไปสู่การหาทางออกอย่างสันติในระยะยาวรวมถึงเคารพซึ่งกันและกันและด้วยความจริงใจต่อกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่อีกทั้งเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีซึ่งจะนำไปสู่การประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม เจ บี ซี ไทยกัมพูชาในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ทางด้านของนายนิกรเดชยังได้กล่าวอีกว่าสำหรับกลไก เจ บี ซี ไทยกัมพูชาที่จัดตั้งขึ้นนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นกลไกทางเทคนิคเพื่อสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งมีการประชุมร่วมกันมาแล้ว สิบ ครั้งแบ่งเป็นการประชุมสมัยสามัญ ห้า ครั้งและสมัยวิสามัญ ห้า ครั้งโดยการประชุม เจ บี ซี ครั้งล่าสุดจัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่กรุงเทพทั้งนี้การทำงานของกลไก เจ บี ซี ในช่วงเวลา ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมามีความคืบหน้าในหลายพื้นที่ฝ่ายไทยจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุม เจ บี ซี ครั้งต่อไปที่ฝ่ายกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นที่กรุงพนมเปญในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้จะสามารถช่วยลดความตึงเครียดในภาพรวมที่ยังมีความเปราะบางอยู่ในขณะนี้เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่และความปลอดภัยของประชาชนของทั้งสองฝั่งชายแดนและนำไปสู่การหาทางออกที่ยั่งยืนขณะเดียวกันฝ่ายไทยพร้อมร่วมประชุมดังกล่าวด้วยความสุจริตใจและจะได้เห็นความตั้งใจจริงของทั้งสองฝ่ายในการทำความสัมพันธ์ทวิภาคีของเราให้ดียิ่งขึ้นรัฐบาลไทยยังเชื่อมั่นว่าการใช้กลไก เจ บี ซี ไทยและกัมพูชาและคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค อาร์ บี ซี ไทยกัมพูชารวมถึงการเจรจาทวิภาคีทุกระดับทั้งในส่วนของทหารและพลเรือนรวมถึงการส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศจะเป็นหนทางที่มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งต่างๆเพื่อให้ประเทศของเราทั้งสองในฐานะครอบครัวอาเซียนอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขนอกจากนี้ตนขอย้ำความเข้าใจเรื่องมาตรการควบคุมจุดผ่านแดนต่างๆว่ายังคงมีการดำเนินมาตรการต่อไป ตามการประเมินฝ่ายความมั่นคงเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่และความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองฝั่งชายแดนนอกจากนี้ศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านได้มีการประกาศยกระดับมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอาทิการตัดกระแสไฟฟ้าการระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ส่งเข้าไปในพื้นที่ฝั่งกัมพูชาที่มีบ่อนการพนันหรือสแกมเมอร์การควบคุมสินค้าและยุทโธปกรณ์ที่อาจจะถูกนำไปใช้ในการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีและอาชญากรรมข้ามชาติอื่นๆด้วยซึ่งทางศอปชดจะนำเสนอมาตรการดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ต่อไปทั้งนี้ยังไม่มีกำหนดวันประชุมเมื่อถามถึงกรณีที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.ค่ะของกัมพูชาจะลดระยะเวลาวันวีซ่าสำหรับคนไทยที่เข้าไปในกัมพูชาจากเดิม หกสิบ วันให้เหลือ เจ็ด วันโฆษกกระทรวงการต่างประเทศได้กล่าวว่าตนได้รับทราบเรื่องนี้แล้วและฝ่ายไทยได้ปรับลดระยะเวลาวีซ่าสำหรับคนกัมพูชาให้อยู่ไทยได้แค่เจ็ดวันเช่นกันเมื่อถามอีกว่ามาตรการนี้จะดำรงไปถึงเมื่อไหร่ทางด้านของนายนิกรเดชนะคะได้กล่าวว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้กำหนดว่าจะกำหนดมาตรการนี้ไปถึงเมื่อไหร่คงต้องรอให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนแล้วทั้งสองฝ่ายจะมาพูดคุยกันถึงการขยายระยะเวลาการอยู่ในประเทศต่อไปเมื่อผู้สื่อข่าวค่ะได้ถามว่าขณะนี้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนกังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงจึงได้สร้างบังเกอร์หลบภัยทางด้านของนายนิกรเดชนะคะได้กล่าวว่าตอนนี้ความตึงเครียดในพื้นที่ลดลงเพราะว่าทั้งสองฝ่ายได้ปรับกำลังกลับไปสู่จุดเดิมและกลบคูเลตแล้วแต่ตนคิดว่าสถานการณ์ยังค่อยเป็นค่อยไปแต่มีสัญญาณที่ดีมากอย่างไรก็ตามโดยรวมแล้วสถานการณ์ยังอยู่ในภาวะเปราะบางและเมื่อผู้สื่อข่าวได้ถามว่าจากการที่กัมพูชายังยืนยันว่ายังไม่นำมาเรื่องข้อพิพาทสี่พื้นที่ที่จะเสนอต่อศาลโลกมาหารือในการประชุม เจ บี ซี ไทยจะโน้มน้าวให้มีการนำมาพูดคุยในโต๊ะการประชุมหรือไม่ทางด้านของนายนิกรเดชได้กล่าวว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเริ่มคุยกันเรื่องวาระการประชุมจึงยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่ามีการคุยเรื่องข้อพิพาทสี่พื้นที่ดังกล่าวหรือไม่อย่างไรก็ตามทั้งสองฝ่ายอาจจะมีท่าทีสงวนว่าจะคุยกันค่ะ